จากที่ผมได้ทำคลิปจัดอันดับรถที่ถูกลืมไปแล้วนะครับผม ซึ่งณวันนี้นะครับผมก็จะมาเรียบเรียงรถที่ ไม่มีขายแล้วนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับผม ซึ่งมันก็จะมีรถคันไหนบ้างนะครับ ผมขอบอกไว้ก่อนนะ รถที่ผมเรียงมานี้คือผมไม่เรียบเรียงรถที่อยู่ในซีซั่นนะครับผม หรือเช่นพวกรถออดี้พวกนี้นะครับผม ซึ่งผมก็ไม่ได้ซื้อนะครับผม อาจจะมีบางคันที่ผมซื้อไปแล้วนะครับผมก็ในปัจจุบันนี้ก็ผมก็ไม่ได้เอามา เรียบเรียงนะครับผม ซึ่งมันก็จะมีคันไหนบ้างนะครับผมก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับผม เรามาดูที่คันแรกเลยนะครับผม Mini Cooper Mini Cooper นี้ก็ ชื่อเมื่อก่อนมันชื่อว่า Mini Cooper นะครับผม แต่ว่าปัจจุบันนี้เขาได้เปลี่ยนชื่อรถคันนี้ว่าเป็น ไมตรีนะครับผม ซึ่งนะครับสาเหตุที่เขาต้องเปลี่ยนชื่อนี้ก็เพราะว่ากลัว ไปเหมือนกับรถ ไปตั้งชื่อเหมือนกับรถ ที่อยู่ในชีวิตจริงนะครับผม คือรถคันนี้มันก็เป็น Mini Cooper อยู่แล้วนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดคุณจำได้นะครับผม จากเหตุการณ์ที่มีอะไรนะ คุ้นๆนะ กาบไปสักอย่างหนึ่งนะ
วันหลังคนอย่าหนี เข้าใจไหมกราบรถกู
นั่นแหละครับ สีครับผมนั่นก็คือรถ แต่ว่าสีรถมันไม่ใช่สีเหลืองนะครับผม ซึ่งรถคันนี้นะครับผมก็เป็นรถที่ ไม่มีขายแล้วในปัจจุบันนะครับผม ซึ่งเมื่อก่อนนะครับผม มันจะขายอยู่แต่แถวเมืองนี้นะครับผม ซึ่งก็ราคาก็ อยู่ที่ 25,000 เองนะครับผม ก็เป็นราคาที่ถูกมากเลยนะครับผม ซึ่งรถคันนี้ก็ออกมาช่วงแรกของ map Jailbreak เลยนะครับผม SUV นี้นะครับผม ซึ่งมันก็ได้ spawn มาแล้วนะครับผมนี่ ซึ่งเป็นรถที่นั่งได้แค่4คนนะครับผม ซึ่งรถคันนี้ครับก็เป็นรถคันแรกเลยนะครับผมที่ มี4คน แล้วก็ spawn อยู่ที่ ฐาน คุกเลยนะครับผม ถ้าเกิด เนี่ยเดี๋ยวผม จะบอกจุด spawn เก่าให้ดูนะครับผม ก็คือถ้าเกิดคุณจำได้นะผม รถ SUV คันนี้จะ spawn อยู่ที่ตรงนี้นะครับผม spawn อยู่ตรงนี้ แล้วก็ให้คุณขับรถมาแล้วก็ถอยหลัง แล้วก็ให้คุณกระโดดตัวข้ามจากรถไปเลยนะครับผม ก็จะสามารถหนีจากคุกได้ง่ายๆเลยนะครับผมด้วยรถ SUV คันนี้นะครับผม แต่ปัจจุบันนี้เขาได้ยกเลิกการขายเพราะว่า มันมีรถคันใหม่เข้ามาแทนแล้วนะครับนั่นคือรถ SUV Lamborghini นะครับผมมีรถคันนั้นนะครับผม หรือว่ารถคันนี้ก็ มาในช่วง จัดฉลอง 1,000 ล้านผู้เยี่ยมชมนะครับผม ซึ่งออกมาช่วงนั้นเลยนะผมก็มีราคาอยู่ที่ 40,000 เองนะครับผม Mustang นะครับผม ซึ่ง Mustang คันนี้นะครับผมก็ เป็นรถที่ รุ่นแรกเลยนะครับผมที่เอาเข้ามานะครับผมก็ออกมาช่วงในปีของ map Jailbreak เลยนะครับผม ก็ซึ่งรถคันนี้นะครับผมมันมีชื่อว่า Street นะครับผมก็เหมือนกับรถ Mini Cooper นั่นแหละครับ ซึ่งรถคันนี้มันเป็นรถ ในชีวิตจริงก็คือ Mustang นะครับผม ซึ่งปัจจุบันนี้เขาได้ ไม่มีขายแล้วนะผมเขาก็เลย คือเมื่อก่อนนะครับผม มันเคยจอดอยู่ที่ ตรงนี้นะครับผมร้านปืนนะครับผมจอดอยู่แถวๆนี้นะครับผม แล้วพอมันมีอัปเดตพวก ลบพวกรถ แมคลาเรนออกนะครับผม ซึ่งรถคันนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะผมที่ถูกเอาออกนะครับผม แต่ว่ารถคันนี้เขาไม่ได้นี่ ลบออกไปจริงๆนะครับผมก็ได้แบบ ยกเลิกขายนะครับผม คือมันไม่มีขายแล้วนะครับผม ก็รถคันนี้ก็เอามาแทนนะผมนั่นคือรถ Challenger นะครับผม ซึ่งรถคันนี้นะครับผมก็มีราคาอยู่ที่ 50,000 นะครับผม รถ Porsche นะครับผม Porsche นะครับผมซึ่งเป็นรถ คันแรกเลยนะครับผมที่มี เปิดประทุนนะครับผมนี่นะครับผมนี่ คือรถเป็นรถคันแรกจริงๆครับผมที่มีให้เห็น ข้างในรถนะครับผม ซึ่งมันก็จะเปิดโปร่งไว้นะครับผม ก็เมื่อก่อนนะครับผม มันเคยจอดอยู่ที่ตรง museum นะครับผม เดี๋ยวผมจะไป ดูนะครับผมว่ามันจอดอยู่ตรงไหนนะ อ่ะ นี่ครับผมมันจอดอยู่ที่ตรงนี้นะผมนี่ คือมันออกมาช่วงแรกที่ก่อนที่จะสร้าง museum นะผม ซึ่งเมื่อก่อนมันเคยเป็นสถานีเรดิโออยู่นะครับผม ก็รถที่เข้ามาแทนก็เป็นรถ Porsche เหมือนกันนะผม แต่ว่ามันเป็น Porsche ที่มีราคาถูกมากเลยนะผม ราคาถูกกว่าไอ้ Porsche คันก่อนนี้ครับผม ก็ซึ่งราคาก็มีราคาอยู่เกือบแสนอยู่เหมือนกันนะครับผม ก็ราคาอยู่ที่ 70,000 นะครับผม เรามาดูที่ คันนี้กันนะผม นั่นคือ Bugatti Veyron นะครับผมซึ่งเป็น Bugatti คันแรกเลยนะครับผมก่อนที่จะเอา Bugatti คันใหม่เข้ามานะครับผมซึ่งเป็น Bugatti คันแรกเลยนะผม ที่มีราคาแพงที่สุดแล้วนะครับผมตั้งแต่ที่ Jailbreak มันเอาเข้ามานะครับผม ก็ซึ่งนะครับผมมันเอาเข้ามาช่วงตอนที่ เจวเวลรี่มันมีที่ปล้นอยู่พอดีเลยนะครับผม ก็ซึ่งมันก็มีราคาอยู่ที่ 500,000 นะครับผมซึ่งเป็นราคาที่แพงมากๆเลยนะผม คือช่วงแรกนี้คือคุณไม่สามารถซื้อได้เลยนะผมคือคุณต้อง รีบฟาร์มเนี่ยคือถ้าฟาร์มไปอย่างนี้ก็อาจจะใช้เวลานานในการฟาร์มเพื่อซื้อรถคันนี้นะครับผม ซึ่งถามว่าความเร็วมันก็มีความเร็วอยู่ที่ แรงอยู่เหมือนกันนะครับผม นี่มีความแรงที่เร็วมากๆเลยนะครับผม แต่ว่ามันก็จะมีบั๊กอยู่อย่างนึงก็คือด้วยรถที่มันเก่าแล้วนะครับผมมันก็ อาจจะมี ทางก็มันก็ไม่ค่อยสะดวกกันนะนี่เนี่ยดูมันมีบั๊กอย่างนี้ก็คือ มันก็รถมันเก่าแล้วนะผมก็คุณก็ จะขับได้หรือไม่ขับก็ได้นะผมเพื่อมาโชว์นะครับผม ซึ่งนะครับผม5อย่างที่ผมเอารถที่ไม่มีขายแล้วในปัจจุบันนี้นะครับผมก็ คือมันก็ไม่มี5อย่างนะครับผมแต่อย่างต่อไปที่ผมอยากจะเอามาก็คือเป็นรถ limited 2คันที่ไม่มีขายแล้วนะครับผมก็ ซึ่งถ้าคุณรู้ดีว่ามันคือรถอะไรครับผม อ่ะ Motion นะครับผมก็ ดีเลยนะครับผมเป็นรถ แข่งนะครับผมเรียกว่ารถแข่งนะเพราะว่ามันรูปร่างเหมือนรถแข่งมากเลยนะครับผม ซึ่งรถคันนี้นะครับผมมันก็ มีความเร็วอยู่มากๆเลยนะผม ดีแล้วนะผม ก็นะครับผมรถคันนี้ผมเป็นรถคันแรกที่มีตั้งว่ารถเป็นรถ limited ของ ใน map Jailbreak เลยนะผมซึ่งเป็นราคาขายที่ มีจะเวลาจำกัดนะครับผม ก็ซึ่งมันก็ spawn อยู่ที่ตรงภูเขาไฟนี้เองนะครับผมก็หาง่ายมากเลยนะครับผมแต่ปัจจุบันนี้มันไม่มีขายแล้วนะครับผม ก็เสียใจด้วยนะผมสำหรับคนที่ มีตังค์แล้วแต่ยังไม่ซื้อนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาบอกท้ายคลิปว่า รถที่ ยังไม่ได้ซื้อซึ่งแต่เป็นรถคันเก่านะผมที่ยังไม่ซื้อก็คุณยังจะสามารถซื้อได้ไหมครับผมโอเคนะผม มานะครับผมเราจะไปดูรถอีกคันหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นรถล่าสุดเองนะครับผมรถ รถที่บอกว่ามันเป็นรถที่ไร้ประโยชน์แบบสุดๆเลยนะครับผมก็ นั่นก็คือ รถ Engine นะครับผมเป็นรถที่ ไม่มีขายแล้วนะครับผม ซึ่งมันก็ เวลาจำกัดขายมันแตกต่างกันกับรถคันก่อนนะครับผมซึ่งวันนี้มันขายแค่7วันเองนะครับผม ก็ถือว่าขายก็ ยังไม่ถึง10วันเลยนะผมมันก็ยกเลิกขายเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ซึ่งรถคันนี้นะผมก็ อ่ะคือผมลืมบอกราคารถคันเมื่อกี้นะครับผมก็เมื่อกี้รถคันนั้นมันราคาเมื่อ ราคามันก็ประมาณ 590,000 กับ 9,000 นะครับผมก็เป็นราคาที่เกือบ 600,000 ซึ่งรถคันนี้ก็มีราคาก็ ใกล้เคียงกันนะครับผมแต่ว่าเกินราคามันนิดนึงนะครับผม อ่ะราคารถคันนี้ก็ประมาณ 600,000 นะครับผมก็เป็นราคาที่แพงใช้ได้เลยนะครับผมซึ่งมันก็จะสปอยอยู่แถวๆนี้นะครับผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วครับว่าไอ้รถคันนี้นะครับผมมันก็มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์นะครับผม บอกตามจริงเลยว่ามันไม่มีประโยชน์สุดเลยนะครับผม มีจรวดที่เล่นยังได้เลยนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ครับผมก็มีแค่นี้ครับผม เดี๋ยวผมจะมาบอกว่า รถที่ ไม่มีขายแล้วในปัจจุบันนะครับผมแล้วก็ คนที่ยังไม่ได้ซื้อรถคันเก่าที่ไม่มีขายแล้วนะครับผมก็คุณยังจะสามารถซื้อได้ไหมครับผม ซึ่งผมได้คำตอบมาแล้วผมไปลองทำมาแล้วนะครับผมลองให้ คนเขามีรถคันเก่าที่มี อย่างเช่น รถแบทแมนนะครับผมรถแบทแมนที่ไม่มีขายแล้วนะครับผม ก็ผมได้ลองทำแล้ว มันไม่สามารถซื้อได้ต่อไปแล้วนะครับผม ก็เสียใจด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ มีตังแล้วมีตังถึง เนี่ยเกินกับผมแล้วนะครับผมก็ แต่ว่ามีตังพอที่จะซื้อรถคันนั้นได้แต่ว่ากลับ ซื้อไม่ได้แล้วนะครับผมก็เสียใจด้วยนะผมแต่ว่าไม่เสียใจหรอกครับเพราะว่าผมก็มีรถ พอแล้วนะครับผม ก็ซึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็คลิปหน้าก็ รู้เป็นคลิปอะไรนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้ขอจัดทำคลิปจัดอันดับไปก่อนนะครับผมแต่เรื่องอัปเดต ซึ่งอัปเดตมานะครับผมมันก็เป็นอัปเดตที่ปล้นใหม่นะครับผมที่ผมบอกไปเมื่อคลิปตั้งแต่อัปเดตก่อนที่บอกว่ามันมีการปรับเปลี่ยน ไอ้ร้านปล้นทั้งใหม่ก็ มันไม่ใช่นะครับผมแต่ที่แท้จริงมันก็คือที่ปล้นใหม่นะครับผม ซึ่ง ผมยังไม่จบคลิปง่ายๆนะครับผมก็จะมาดู secret ด้วยนะครับผม ว่ามันมี secret อะไร อยู่นะครับผม อ่ะ secret มันก็อยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ เราจะเห็นอาซิโมกับแบ็กซีซีมายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็มีตะแก่เท่า ที่เป็นนักสะสมที่อยู่ตรงฐานคิมิโนเบะนะครับผม มาดูตู้เซฟตรงนี้นะครับผมซึ่งไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะผม แต่ว่า แน่ชัดนะผมว่ามันคือที่ปล้นใหม่จริงๆนะครับผม แล้วก็ไอ้รอยตรงนี้มันคือเพิ่งเอาเข้ามานะผมมันเป็น ที่ขุดนะผมที่ตะแก่นี่ขุดไปนะผมซึ่งมันเป็นค้นพบสมบัติอะไรอย่างนี้ก็คือ ซึ่งที่ปล้นใหม่ก็อาจจะแน่ชัดนะครับผมว่ามันคือที่ปล้นอะไรนะผมแต่ว่า ยังไม่ แน่ชัดคำว่าชื่อที่ปล้นนะครับผม แต่รู้ว่ามันเป็นที่ปล้นเอาไว้ ปล้นสมบัตินั่นแหละครับผม ซึ่งเป็นระดับที่ epic นะครับผมเป็นที่ปล้นที่ มีความยากแบบมากๆเลยนะครับผม ถ้าเทียบกับ museum กับเรือนั้นมันก็ระดับพอๆกันนั่นแหละครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะครับผมก็ สวัสดีครับบายอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม
I want the world, yeah, I want the world. Yeah, I want it all, said I want the world. Yeah, I want the world. I'm coming to get it, don't care what you heard. Don't care what you heard. I'm taking it all 'cause I'm